เอาวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราอยากจะได้ GRYaris สักคันนะครับ เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ ราคาตั้งต้นนะครับ ราคานี้นะครับ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ดูดาวนะครับ ดาวมาตรฐานนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเงินเท่านี้ครับ กลมๆนะครับ ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยอดจากไฟแนนซ์เท่านี้นะครับ กลมๆนะครับ ประมาณ สองล้านหกแสน กว่าบาทนะครับ ดอกเบี้ยเท่านี้นะครับ กลมๆนะครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าจ่ายงวดแรกเป็น beginning จะลดอีกสิบตังค์นะครับ ไม่มีแคมเปญพิเศษอะไรมาช่วยเหลือนะครับ ผ่อนสี่ปีครับ นี่ครับ จะตกประมาณนี้ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท เกือบเกือบหกหมื่นครับ ประกันชั้นหนึ่งปีละเท่าไหร่ครับ ประกันชั้นหนึ่งปีละประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ พรบรถเก๋ง หกร้อยสี่สิบหก บาท ค่าจดทะเบียนกลมๆปีแรกประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ มาจำป้ายแดง สามพันห้าร้อย บาทได้คืนนะครับ แล้วก็มีอากรสินเชื่อของ Finance Toyota Leasing อีก แปดร้อย บาทนะครับ นี่คือกลมๆนะครับ ที่คุณจะต้องจ่ายสำหรับค่าตัว GRYaris ถ้าคุณอยากได้ แล้วหลังจากที่ซื้อแล้วรถศูนย์ได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างครับ ต่อไปนี้ครับ รับประกันตัวรถนะครับ สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อะไรมาถึงก่อนนะครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะนะครับ รวมไปถึงค่าอะไหล่นะครับ รวมไปถึงค่า service ต่างๆนะครับ อันนี้ฟรีนะครับ ค่าอะไหล่ ค่าเช็คระยะ ค่าแรงฟรีนะครับ อีก สาม ปีนะครับ หรือว่า หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่อะไรมาถึงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อรถศูนย์โตโยต้าสบายใจครับ